สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆชาว YouTube ครับ คลิปนี้จะพามาดูผานครับผม ผานรถไถผานทอนมัน นี่ก็รถช่างฟ้าครับ เออสวย ออกมา ไม่ได้เอาคานหน้ามานะ นี่ครับ ไม่ได้เอาคานหน้ามา มาใส่คีบครับคันนี้ ดูผานหลังครับโอ้โห จะยกสูงไปไหนครับ นี่ครับ ถ้าเหล็กตัวนี้ยิ่งยาวนะครับจะยกได้สูงยิ่งสูงตัวนี้ยาวมาก ยาวกว่าของผมประมาณ เกือบยี่สิบเซนได้มั้ง ประมาณสิบห้าเซน แต่ตัวนี้สั้นกว่าครับ สั้นกว่าห้าเซน สูงมากครับเท่าที่เคยเห็นก็ น่าจะคันนี้แหละผานตัวนี้แหละเออ ยกสูงที่สุด ดูครับท้องรถเนี่ย สูงกว่าท้องรถมากครับ เออยกโชว์เลยครับ ฝีมือช่างฟ้า ตัวนี้ใช้เหล็ก หน้าสามนะครับเชื่อมประกบ หมดประมาณเส้นเส้นหนึ่งครับ ตัวนี้ก็ตัวเดียวกันของผมเลยนะ สูตรเดียวกัน เดี๋ยวองศาตัวนี้ผมจะ ตัวนี้จะหักกว่านะครับ ใบผานจะข้างหน้าจะยกขึ้นนิดหนึ่ง เออเอา เอเวทอันนี้เวทที่ซื้อมาจากสุรินทร์ ซื้อมาจากไหน
เนี่ยนี่ ที่ซื้อมาจากสุรินทร์ของยศ
อ๋อ เออใช่ใช่ เดี๋ยวลองวางดูก่อน นี่ครับ จะอยู่ประมาณนี้แหละ ก็องศาที่ถอนก็ประมาณนี้แหละครับ แต่ทำได้ยกสูงดีครับผม คือยกสูงกว่าท้องรถก็ดีแล้วนะนี่คือยกสูงกว่าท้องรถมากครับ เวลารถติดลมนี่ไม่ต้องถอดครับเพราะยังไงก็มันก็ไม่เกาะหรอก แต่กรณีที่ถอดนี่จะทำให้ตัวรถเบาครับ นี่ครับใส่เจาะใส่สองอันเลย รูไหนก็ได้ เออล้อหน้าฝั่งนี้โอตานิครับ โอ้ดันลบเออ ฝั่งนี้โอตานิครับ ฮะ กี่ชั่วโมงแล้วจ้ะ พันเก้า โอ้พันห้าอ๋อ
โอ้
ฮะ
ไปยกล้อเล่นดูสนุกไหม
เออเดี๋ยวลองดู
เนี่ยลาดยางนี่เลย
อ่าลองดูดิจานหนึ่งจัดการ ยกโล ยกโลโชนเต็ง ยกโลคันนี้โชนเต็ง
ใหม่เลย